เค็มบ่โดดพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดนี่โดด สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมคือเก่าครับ ช่องจ่าเก๋อีสานChannel ครับ มื้อนี้เป็นของแบบฮิตในตำนานเลยครับ เคยมีช่วงหนึ่งที่กำลังดัง หลายๆ คนอาจสิอิหยังก็ได้รับรู้ถึงฤทธิ์ความเผ็ด นี่ก็เลยได้สั่งมาลอง อยากลองครับ อยากลอง
มาม่า
ลองของ
เส้นดำ
มาม่าเป็นของไอ้อิหยังก่อน
มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
เพิ่นว่าอย่างเผ็ดว่าซั่น แต่ว่าก็พอแบบเทเครื่องปรุงลงอะ
กลิ่นโชย
กลิ่นแบบความเผ็ดก็มาเลยครับ นี่ลองจัดสองห่อพี่น้อง ก็มีเครื่องในจักเล็กจักน้อย
บ่เล็กน้อยอะ
กันเผ็ด กันเผ็ด
<laughs>
มา ก่อนที่ไปแซ่บๆ นำกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บครับพี่น้อง สาธุ มาพี่น้องมา เอาเด้อบัดนี้พี่น้อง ซีม ซีมนะ สิบ่ได้ไห้ซะติพี่น้อง มาเด้อบัด
บ่กล้าเอาเข้าปากเลย
เออ แต่ว่ามันแบบ รู้สึกถึงความมันจี๊ดๆ มาเลยอะ สิบ่ปากโป้ซะติมื้ออื่นเช้า โอ้ จี๊ดมาเลยอะ มาแท้พี่น้อง สงสัยสิปากโป้แท้
มันเผ็ดเหมือนแบบอะไรนะ ถ้ามันแซ่บบ่
มันจืดๆ แต่ว่ามันจะรสเผ็ดอย่างเดียวพี่น้อง คืออย่ายำโดน ยำโดนแฮ่งเผ็ดพี่น้อง
ของแท้
มันแบบ มันเผ็ดโดด รสชาติอื่นบ่ค่อยมี
เป็นแบบ แซ่บปาก
อ๋อรู้สึกว่าสิแสบแสบปากแล้ว ตาย
มาม่าเผ็ด แต่ถ้าใส่ตามปริมาณมัน
อืม
อะไรเชียว สีเผ็ดซ้ำใดกันเชียว
เริ่มเหี่ยซึมแล้วพี่น้อง
แต่เส้นมาม่ามันสีดำปี๋เลยนะเพราะแบบใส่แบบซอสมันลงไปอ่ะมันจะออกสีแดงๆอ่ะ
ใส่พริกเอียงก็เผ็ดแท้
สุดจัด คือต้องกินกับไข่กับลูกไส้กรอกอะกับลูกชิ้นอะ
เค็มบ่โดดพี่น้องแต่ว่าเผ็ดนี่โดด ปาดขนาดเปิดแอร์พี่น้องเหี่ยแตก
ไม่อยากกินกับไข่อะสิแบบ
ต้องเอากลับสิเนาะ
อืม นะคะมันหยดเลยสินะ มันจะแบบ มันจะแซ่บเลยอะ ไข่แบบ จะฟื้น
ไข่เยิ้มๆเลยพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเส้นนี่ดำปี๋เลย
คลุกกับไข่ สีไข่
นี่มันยำโดนบ่ได้อะ
ตาย ผู้ใดบ่เคยกินก็ อย่าไปลอง
อย่างอื่นนี่จืดไปเลย
รสชาติมันก็บ่ได้แย่อะแต่ว่ามันจะมีกับความเผ็ดอะ โอ้มาม่าไทยเคียสายเลย อันไหนที่ว่าแบบ เผ็ดสุดของมาม่าไทยนี่ สู้อันนี้ไปแบบ เรื่องกินกับไข่นะ กินไข่ ไข่มันอาจจะช่วยแก้เผ็ดอะ ไหมล่ะ จริง จริง
บ่บอก
ยิ่งแบบเอาไข่เหลืองที่มันเป็นเยิ้มๆอะคลุกกับเส้นอะ
อ่ะ
แซ่บๆเลย ต้องกินไส้กรอก
อืม
แต่สีสันมาม่ามันเป็นจริงเส้นดำๆมาม่าชาโค
ว้าย ยำโดนบ่ได้พี่น้อง
จริงของกู เบื้องคันเบื้องปากไกลๆนี่จะเป็นสีแบบซอสอันนี้มาเลยอะ ซอสมันจะแบบ จะเหมือนพริกเผาอะ เนี่ย แต่สุดยอดของความเผ็ดอะ
เป็นดำๆเดี๋ยวมา
แต่คันบ่ได้อยากรู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดก็ ลอง มีขายในเซเว่นอะกระปุกละ30 บาท
นี่เหรอ
ฮะ มี
หมูนี่จืดเลยพี่น้อง
แนวมาแก้เผ็ดจักหมูจักไส้กรอกจักปลาหมึกจักไข่ แต่สิ่งที่ซอยเผ็ดนี่ไข่ รีวิวรสชาติอยู่
โอ้ยหมูก็ยำบ่ได้ ยำโดนกับเผ็ด โอ้สั่นพี่น้อง
เผ็ดไรไส้กรอกกับกัดบ่ค่ะ
สิซบติดกันบ่ได้พี่น้อง เผ็ด
กินเปล่ากินไข่
อืม
ฮะ เนี่ยมันต้องเอาไข่อันนี้ เจาะป่ะ ฮะ มันเยอะไปกับเส้นไง
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นสางใส่สางใส่บ่ต้องยำพี่น้องกลืนลืดกลืนลืดเลย
ดูสิพริกมันสิ แต่เป็นพริกแบบ เผ็ดระดับใดของประเทศก็บ่รู้ อันนี้จะเป็น มาม่ามาเลเซีย บ่ไหวละ ถ้าใครตรงสนิทแซ่บ
ป๊าดแอร์ในห้อง เปิด24องศาแนวเหียแตกพี่น้อง ไปเนี่ยฟงลงๆแรงๆไปเลย <laughs> วันไปออกกำลังกายไหม รู้สึกก็ยังที่แสบท้อง เป็นแบบรู้สึกท้องแบบนี้วะ
ผู้ใดสิกินเนี่ยต้องกินกับไข่นะ ต้องมีแนวกินกับนะบ่ซั้นตายเลยนะ กินเปล่าๆเนี่ย
รู้สึกถึงอาการแสบท้องเนาะ
แต่ปานนั้นก็มีคนนิยมกินนะขนาดเผ็ดๆจั่งซี้นะ มาม่า มาม่าเผ็ดมาเลเซีย แต่แพงอะห่อหนึ่งอะแพงเนาะ
ห่อเท่าไหร่
ฮะ
ห่อเท่าไหร่
น่าจะ55 บาท ถ้าซื้อแบบนำร้านทั่วไปนะ ขนาดกล่องหนึ่งอะกล่องเป็นกล่องอะเป็นถ้วยอะ35 บาทอะ เป็นซองเลยจะประมาณ55 55หรือ40เนี่ย หรือ40กว่าบาท โอ้
เส้นมันตกบ่กล้าเอามือจับมันเผ็ดแฮงย้านมันแสบ
บ่แม่นแต่เหี่ยหันอยู่หัวเดะอยู่หน้าอยู่ใต้ตานี่ออกมาเบิด เขาเอิ้นหยังสะดุ้งหูน้ำตาติ เครื่องปรุงมันนี่เหมือนซอสพริกเผาเลย แต่เผ็ด
โอ้ ไปสิกินหยังดีพี่น้อง ปลาหมึกเป็นแบบกินแบบอันนี้วะ กินอย่างเดียวมันคือจั่งแบบอยากจะอ้วกอะ
ก็บ่ได้กิน อันนี้เผ็ด
พอพี่น้อง ล้างปากแล้วพี่น้อง ใช้ยางมะตูม
ไปได้ สุดยอดแห่งความเผ็ด
ปากปูไปพี่น้อง ป๊าด มันสุดยอดอีหลี บักพริกคือบ้านเฮาบ่ครับ ท้องก็แล่นดูลัดดูลัดดูลัดเลย แต่ว่าเส้นก็บ่เผ็ด ดำๆ แต่บ่เผ็ด เผ็ดนำเครื่องปรุง ถ้าพี่น้องใผอยากลอง หามาลองพี่น้อง โอ้ย แน่นคักเลยพี่น้อง นำเซเว่นสิมีเป็นแบบกระปุกพี่น้อง ที่เป็นกล่องดำๆอะ
มาม่าครับอะ ถ้วยมันคือมาม่าครับ แต่ว่าจะเป็นกล่องสีดำ
มาเลยพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ